บอกคุณแม่สิ
แม่ครับ
ครับ
แม่
ครับผม
แม่
ครับ
แม่
ครับลูกชายแม่มีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
มีแล้ว แฟนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง สวยไหม
สวยมากเลย Watcha
สวยมากเลย <laughs> อุ้ยเบาๆคุณแม่เจ๋ สวยเหมือนคุณแม่ไหม
ไม่
ไม่คุณแม่หรือแฟนสวย
แฟน
แฟน คุณแม่ไม่สวยหรอ
หืม
คุณแม่ไม่สวย
Du siehst aus wie der Leis.
อะไรนะครับ
ดูนี่
ดูนี่ดูนี่อะไร <laughs> จะทำอะไรครับ
รัว อยากดื่มเบียร์กับแม่
อยากดื่มเบียร์กับแม่ <laughs> โอ้จริงจังค่ะแค่ลูก นั่น <laughs> ขอบคุณครับเอาฝามันเดี๋ยวลูก หาให้ดีๆ โอ้ยลูกชายเปิดเบียร์ให้แม่พะนะ ผู้ใดบอกเอามาให้ป้า ติ
This is your little brother. This is your little brother.
อันนี้ให้แม่มันบ่ อุ้ยไปปีนมันตกแล้วมาหน่อย
Ja, dann nimm.
เอามา
Nimm!
เอาวางไว้ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวป้าไปทิ้งขอบคุณครับขึ้นน่ารักแท้ลูก ไปไป ต่อยไต
แม่เหรอ
ต่อย ครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับเหมือนนมเลย
เอามานี่
กินได้ติลูกปะโตปะโต ลูกชายอีแม่น่ารักขอบคุณครับ มึงพี่น้องลูกชายเปิดเบียร์ให้ครับ <laughs> หมาหน่อยเอ้ยวันว่างของเราเนาะมื้อนี้วันหยังมะ วันศุกร์ติ มื้อนี้วันศุกร์เล็กหน่อยไม่ได้ไปโรงเรียนเอาว่าดึงผมแม่มาเจ็บ หัวแม่ฟูหน่อยๆด้วยแม่มาเฮ็ดงานในฟาร์ม เรามาช่วยงานอีป้าใช่ไหม ซอยงานอีป้าให้มาเป็นภาระ เอ๊ะมาช่วยงานหรือมาเป็นภาระให้ป้า
มาช่วยงาน
ออกมาช่วยงาน
Komm hoch jetzt hier. Ist hier noch Platz? Komm her. Wenn nicht, dann stell dich hinten auf.
โอ้ย <laughs> อ่า schön. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำน้ำส้มคั้นเหรอครับ ทำให้ใครบ้างครับ
ทำให้แม่กับพ่อ
แม่กับพ่อน่ารักจังเลยครับ
ดูนี่
ว่าไงนะครับ
แม่ดูนี่ เกิดอะไรอะเคน
เกิดอะไรขึ้น
ถ้าพี่คันมันทำอย่างนี้
อ๋อถ้าลูกบัคันเท้าลูกบัทำอย่างนี้ คันเสร็จแล้วทำยังไง อ๋อก็ปิดไว้อย่างนี้เหรอคะ <laughs> ที่โรงเรียนก็ทำอย่างนี้เหรอคะลูก
เนี่ย
Ein Stück. So. Und dann machen wir jetzt einfach Butter ab. So. Und dann musst du das hier schön einreiben, die ganze Pfanne.
ชู ไป ยิ้มให้แม่หน่อยครับ อาหารจะได้อร่อย โอ้ยยิ้มแล้วเหรอเนี่ย ครอบครัวหล่อจังเลย
ไม่มีอะไรนะ
เฮ้ยมีอะไรนะ
ไม่มีอะไร
แม่ตัดสวยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อะไรไหมคะไหมคะ
ตรงนี้แม่ทำโรเบิร์ตอะไร
Danke, Oma.
ดูนะ
8 Jahre heute, ja?
Ja, ist schon ein großer Junge, ne?
Große Junge, ne?
Und heute hast du was Gutes geträumt? Ist was Schönes geträumt heute? Oder weiß nicht mehr?
Nee, weiß ich nicht mehr so.
<laughs>
Hab eigentlich nichts geträumt.
มีรักลูกนะครับ กอดเบาๆครับมันหนัก ตัวใหญ่แล้วหนักด้วยนะ เอาบอกมามีสิบอกมามีสิ นั่งนับตังค์เอาตังค์ไปให้น้องใช่ไหมคะ <gasps> เยอะมากเลย ให้คุณแม่ส่งไปให้น้องที่เมืองไทยใช่ไหมคะ
Ja, aber ein bisschen, ja.
พี่เชน <laughs> คุณแม่ว่าน้องคงดีใจมากๆเลย พี่โรเบิร์ตฝากตังค์ไปให้น้องซื้อนมซื้อขนมใช่ไหมคะ
Okay, damit ist meine Arbeit. ไอ้กอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขวขวดของเราขอควายเข้านาขอคงครึ่งคังขอละคังขังฟ้าจนหนูใจกลาทอจานใจดี
อะไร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 ก็ว่าเจอ
อยากได้โทรศัพท์ปิมปิม
เอาไปทำอะไรโทรศัพท์
อยากได้โทรศัพท์อยากเล่นโทรศัพท์
วันนี้วันอะไรคะ เล่นได้เหรอ
Freitag? Ja.
เล่นได้เหรอคะ
Ja, Mama. Weißt du nicht? Freitag bis Sonntag.
ไม่แกล้งแม่ครับไม่แกล้งแม่ครับ
Also,
แม่ให้เล่นแล้วไงคะวันนี้
Nein. Bitte, Mama. Ich bitte dich an. Ich bitte dich.
<laughs> เนี่ยมันขี้อ้อนอย่างเงี้ยมีใครจะเอาไปเลี้ยงไหม
อยากเอาไปเลี้ยงหมอ
ไม่ทำแม่ไม่แกล้งแม่ ดูหลานตาสาม ไม่มีเพื่อนเล่นนะลูกเล่นคนเดียวกับย่าเนี่ย สนุกไหมคะคนดี ฮะ หลบคุณพ่อ สนุกไหมครับ